อ่ะ มาครับสวัสดีครับ มาอยู่กับเราลุงแซม Channel อีกแล้วนะครับวันนี้กับ อี พี Catch and Cook นะครับเดี๋ยววันนี้เรา มาลงข่ายหาปลากันอีกแล้วนะครับช่วงนี้ก็ น้ำท่วมนะครับหลายๆพื้นที่นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาลงข่าย ถนนน้ำท่วมนะครับ นะครับ ซอยซอยยี่สิบเอ็ดตัน <laughs> อันนี้ฮะน้ำท่วมอันนี้เดี๋ยวเราลงบนถนนนี่เลย รถไปไม่ได้ มาได้แค่ปากทางหน่อยเดียวนะครับตรงนี้ ก็หลายๆพื้นที่น้ำท่วมนะครับก็ช่วงนี้ก็แล้วอากาศเริ่มเย็นก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับสำหรับทุกท่านนะฮะวันนี้ อี พี Catch and Cook นะครับก็เราจะมาเจอกันบ่อยๆช่วงนี้ออกหาปลานะครับกับ อี พี Catch and Cook ของเรานะครับ มาดูมันเป็นทางคอนกรีตนะฮะอันนี้มีปลาน้ำใสมากเลย ผมจะให้ดูให้ทุกท่านดูนะ ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่าในกล้องเห็นปะ นะครับ ปลาเต็มเลยนะฮะเนี่ย ลงมาแล้วไม่รู้ว่ามันไปได้ถึงไหนนะฮะ นี้ นี่ผมก็ มันเป็นทางน้ำท่วมนะครับ ก็ลองมาดูกันนะครับว่า จะเป็นไง จะพอได้ ปลาไป ทำเมนูอะไรให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ชมกันนะครับก็ลองมาติดตามชม กันนะครับ เดินเข้ามาในลึกใหญ่ละ ไปได้เปล่าวะเนี่ย มืดเลย นะฮะ เข้ามาข้างในผมไม่เคยผมก็ไม่เคยเข้ามาแล้วครับทางนี้พอดีผ่านมา เห็นก็เลยแวะเข้ามาดูนะฮะ น้ำขุ่นๆนะ แต่ยังมองเห็นพื้นด้านล่างนะครับ รอยใครข่ายมาลงไว้ติดตัวด้านข้างตรงนี้เป็นคลองนะครับ คลอง เป็นทุ่งนาเขาแต่เพียงว่า น้ำมันท่วมหมด นะครับ น้ำก็ระดับหัวเข่า ครับนี่ เอาไปเดี๋ยวเราไปเอาข่ายมา โอ้นะครับก็จะลงประมาณนี้ลงแค่แถวๆนี้นะ ไม่ลงไปลึกใหญ่เพราะผมไม่เคยมา นี่นะฮะ เดี๋ยวไปครับ เดี๋ยวลงบนถนนเลยนะครับตอนนี้ น้ำใสจังเลย ครับ มีตัวนะครับเป็นปลาเล็กๆน้อยๆวันนี้ผมก็ขายเล็กมาลงนะครับพอดี คิดเมนูไว้ ว่าจะทำเป็นงบปลาน้อย งบปลาปิ้งว่าเดี๋ยวก็ มาลองดูกันว่าจะติดหรือเปล่าครับนะวันนี้ ครับปลาซิวเยอะเลย ที่ อันนี้คือที่เราอยากได้นะครับ นะฮะ มาถึงรถแล้วเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มตรงนี้กันเลย ไปถึงนู่นจะถึงป่ะไหม ลองดู ใกล้ถนนคนขโมยใช่ไหม น้ำมันก็ไหลหน่อยๆนะครับ ลม ลมพัดแรง ว่าอากาศมันเย็นนะครับ เราจะมาลองดูว่ามันจะติดหรือเปล่า เพราะมันแดดมันแรงไม่รู้ว่าปลาจะติดหรือเปล่าฮะ พัน แต่ลงครั้งที่แล้วผมก็ยังไม่ได้แกะเลยขาย ก็มาลงเลยนะฮะ พอดีก็เพิ่งฟื้นจากไข้ หนาวมาได้วันหนึ่ง เป็นหวัด เป็นไข้ นี่ก็หลงก็ไม่รู้ว่าตรงนี้ไปถึงไหน จำไม่ได้ เพราะไม่ได้มานานแล้วตรงนี้แถวนี้ เอามันลึกมากไม่ได้อันตราย ปักไม้เขาปักไว้ ก็รอมีใครมาหลงก่อนหน้าเราอยู่แล้วนะครับ นี่ ปกติครับ การทำมาหากิน พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส ไข่ น้ำมันเหมือนจะไหลหน่อยๆอะ ไหลตามลม ไม่จมนั่นแหละข่าย เอาเดี๋ยวเรารอดูดีกว่าว่ามันถ้าไม่ติดก็เดี๋ยวจะเก็บกลับบ้าน ข่ายไม่ได้ผมไม่ได้ถ่วงตีนไว้มัน แกะยาก ก็เลยลงแบบง่ายๆเดี๋ยว ทำยังไงเดี๋ยวไปซื้อผืนใหม่มา มาลง มันก็ยังจะติดอีกนะอืมเห็นไหมปลาซิวไซส์นี้เยอะเลยนะครับเนี่ย เนี่ย กำลังสวยเลยแต่ข่ายมันใหญ่ไปหน่อยผมเอา อ่ะเรา ลงเสร็จหมดแล้วนะครับ รอดูกันสักพักนะครับเราจะมีตัวติดไหม ความน้ำใสนะครับ เห็นปลาเลย ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นหรือเปล่านะครับ ปลาเซลล์ตัวเล็กๆเยอะเลย เดี๋ยวรอดูกันนะครับว่า กับหมาย ถนนยี่สิบเอ็ดตันของเราวันนี้จะเป็นยังไง จะได้ปลาไปทำเมนูไหมครับเดี๋ยวรอ รอชมกันนะครับ ไปดูปลาขึ้นจิ๊บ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  ไปครับ ลมแรงนะฮะ ผมว่า รอบนี้ เราจะฟาว ก็เดี๋ยวเราเข้าบ้านกันก่อนดีกว่านะฮะ อ่ะมาครับเดี๋ยว เราเข้าบ้านก่อนดีกว่านะเดี๋ยวเรามาดูอีกทีบ๊ายบายนะครับว่าจะมีตัวติดไหม ปลาลูกปลาเยอะเลย เดี๋ยวเข้าบ้านไปกินข้าวกินปลาก่อนแล้วออกมาดูใหม่นะครับ ไปครับเดี๋ยวมาพบกันใหม่ครับ อ่ะ มาครับ กลับมาดูข่ายกันนะครับที่ลงไว้ ครับกับตอนนี้ห้าโมงเย็น ที่เก่าเวลาเดิมนะครับซอยยี่สิบเอ็ดตันของเรา ครับดูแดดเปรี้ยงเลย ก็ ครับเดี๋ยวลงไปดูนะครับ ดูน้ำปลาเยอะมากนะฮะ มีตัวนะครับปลาแต่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง อืม เนี่ยข่ายลอย เห็นเลย ไม่ติด นะครับ ลอยชัดๆเลย ผักใบไม้เต็มเลย หมอเล็กๆผัก ผักหญ้าติดเต็มเลยนะฮะ ผักหมอนี่หนึ่งตัว เงียบกิ๊บ นะฮะ มัน ข่ายมันลอยนะครับ ตีนไม่มีตะกั่ว แล้วลมมันแรง พัด ใบไม้มาติดเต็มไปหมดนะฮะ ติดแต่ใบไม้ เงียบกิ๊บ นะครับดูหน้ามีปลานะครับตรงนี้ เงียบ อ่ะครับ ใบไม้ติดเต็มเลย เดี๋ยวเราเก็บขึ้นกันนะครับวันนี้วันนี้ภารกิจยังไม่รู้เรื่องครับเดี๋ยว เดี๋ยวมาใหม่ ครับเดี๋ยวเก็บไข่ขึ้นก่อนนะครับ ครับใบไม้ติดเต็มเลย เดี๋ยว ขึ้นแกงบน สลัดสลัดไปก่อน นี่ตะขาบ นะ น้ำท่วมนะครับต้องระวังฮะ ขาบไปป้องงู สารพัด ที่มานะกับน้ำนะครับแน่ๆครับสัตว์มีพิษ ผมว่าเสียวจังเลย นะขึ้น วันนี้ ถือว่า เรายังไม่ได้ครับ แล้วเดี๋ยวเรารอบหน้าเรามาใหม่ เราต้องไปเปลี่ยนข่ายไปทำข่ายใหม่กันนะครับ อ่ะนะครับวันนี้ เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนแล้ว วันหน้าไอ้วันหลังเดี๋ยวเรามาใหม่นะครับ ก็น่าจะเป็นเร็วๆนี้นะต้องเดี๋ยวกลับไปทำข่ายก่อนวันนี้แดดห้าโมงเย็นนะ วันนี้ แดดแรงนะครับ เดี๋ยวกลับไป ทำค่ายใหม่ นะครับแล้วก็เดี๋ยวมาลง ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับวันนี้ครับก็วันนี้ก็ ถ้าชอบก็ อย่าลืมกดไลค์ใช่กดแชร์ให้เรานะครับเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับคลิปใหม่ๆที่จะทำให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับก็ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ อี พี หน้าวันนี้สวัสดีครับ ไปครับ